สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็นการอ่านดวงความรักความสัมพันธ์นะคะ ให้กับชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎประจำเดือนธันวาคม 2567 ค่ะ ชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 กรกฎาคมถึง 15 สิงหาคมนั่นเองค่ะ ก็ EP นี้จะเป็นการอ่านดวงความรักแบบโดยรวมนะคะ ซึ่งอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้นะคะ บางเคสสามารถสลับกันได้ค่ะ เป็น vice versa ได้ด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้นไม่แนะนำให้เพื่อนๆนะคะ ดูเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินความรักความสัมพันธ์ ดูเพื่อเป็น guideline นะคะ หรือดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้นำเรื่องราวจากหน้าไพ่ที่ไม่กำลังจะเปิดและอ่านให้ฟังนี้ค่ะ ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นเลยในความสัมพันธ์นะคะ จนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัวที่เป็นดวงของคุณคนเดียวจริงๆนั่นเองค่ะ ก็ยินดีต้อนรับนะคะ ชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎค่ะ และยินดีต้อนรับชาวสองที่มาส่องชาวกรกฎเช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่าในอดีตที่ผ่านมาค่ะ ชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎคุณเจออะไรมาบ้าง ในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์นะคะ ขอดูอดีตหน่อยค่ะ ไพ่ใบแรกนะคะ ได้เป็นไพ่ควีนถือดาบค่ะ ไพ่เก้าดาบนะคะ เด็กถือดาบค่ะ และเป็นไพ่ Judgment ชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎนะคะ ในอดีตที่ผ่านมา คุณอาจจะคุยกับชาวธาตุลมนะคะ มิถุนตุลกุม อาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษานะคะ คุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่ ในอดีตที่ผ่านมาชาวกรกฎนะคะ บางคนอยู่ในความสัมพันธ์ที่มีแต่ปัญหา ความสัมพันธ์ที่ มีคนเอาแต่ใจ ความสัมพันธ์ที่ถูกควบคุม control ความสัมพันธ์ที่ ทำให้ตัวคุณนอนไม่หลับเลยแม้แต่สักคืนเดียว นะคะ ถึงหลับก็นอนฝันร้ายอ่ะ สะดุ้งตื่นทุกคืนแบบนี้ก็ได้นะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่มีแต่ปัญหา แล้วก็เป็นปัญหาที่แก้ไม่ได้ด้วยซ้ำไป จนบางครั้งบางทีชาวกรกฎบางคนอยากจะปลดปล่อยตัวเองจากความสัมพันธ์นี้ให้เป็นอิสระนะคะ คุณอยากจะออกมาเหลือเกินนะคะ เพราะว่าคุณทนไม่ไหวแล้วกับ ปัญหาต่างๆที่ถาโถมเข้ามานะคะ บางครั้งคุณก็ไม่อยากจะสนอะไรแล้วอะค่ะ ไม่อยากจะเอาอะไรแล้วเนาะ อยากจะแบบ ตัดทิ้งไปให้หมดด้วยซ้ำไป แล้วก็ ถ้าหากว่าตัดทิ้งไปหมดแล้วเหลือตัวคนเดียวก็ยอมอะไรประมาณนี้ เพราะว่าคุณก็อยู่ตรงนี้แล้วคุณก็ไม่ได้จะมีความสุขนะคะ แม้แต่ความฝันคุณก็ยังฝันร้ายเลยเนาะ อันนี้ก็คือในอดีตที่ผ่านมานะคะ ของชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎค่ะ ถ้าหากว่าใครที่มีความรักที่ดีอยู่แล้วค่ะ สามารถสคริปต์ข้ามผ่านคลิปนี้ได้เลยนะคะ แสดงว่าหน้าไพ่นี้ไม่ใช่หน้าไพ่ของคุณ ไม่ต้องนำไปคิดเยอะคิดมากค่ะ เพราะว่าเป็นแค่ดวงโดยรวมเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่า บรรยากาศความรักความสัมพันธ์ค่ะ สถานการณ์ต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้น ในเรื่องราวของความรักของชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎในช่วงเดือนธันวาคม 2567 เป็นอย่างไรนะคะ ไพ่ใบแรกค่ะได้เป็นไพ่2เหรียญ ไพ่เดวิลค่ะ อัศวินถือดาบนะคะ และเป็นไพ่ควีนถือเหรียญ ชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎนะคะ บรรยากาศความรักความสัมพันธ์สถานการณ์ต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นในเรื่องราวของความรัก กับชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎในช่วงเดือนธันวาคม มองว่าคุณยังแบ่งรับแบ่งสู้นะคะ กับปัญหาเนาะคุณยังประคับประคองอยู่นะคะ ยังไม่สามารถที่จะสลัดตัวเองออกจากปัญหาเหล่านั้นออกมาได้ อาจจะมี สิ่งที่จำเป็นที่ต้องพัวพันอยู่นะคะ คุณพยายามใช้สติมากที่สุด พยายามนิ่งมากที่สุด เพื่อที่จะคิดอย่างถี่ถ้วนไตร่ตรองอย่างมีสตินะคะ ในการ แก้ไขปัญหาเหล่านั้น พยายามจะข่มอกข่มใจข่มจิตนะคะข่มอารมณ์ ไม่ให้ ใจร้อน ไม่ให้วู่วามนะคะ พยายามจะมีสติมากที่สุดนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า ความคิดและความรู้สึกของชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎกับคนที่คุณคิดถึง ไม่ว่าคนคนนั้นจะเป็นใครอยู่ในสถานะไหนนะคะ ขอให้ชาวกรกฎมีคนที่คิดถึง เรามาดูกันค่ะว่าความคิดและความรู้สึกของคุณและเขาเป็นอย่างไร ขอดูของชาวกรกฎก่อนนะคะ ขอดูความคิดและความรู้สึกของชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎค่ะ ชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎคิดและรู้สึกอย่างไรกับคนคนนั้นค่ะ ไพ่ใบแรกนะคะได้เป็นไพ่ Tower Temperance ค่ะ ไพ่6ถ้วยนะคะ และเป็นไพ่2ดาบ ชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎนะคะ คุณคิดและรู้สึกอย่างไรกับคนคนนั้น เอาจริงๆตามหน้าไพ่อะค่ะ คุณอยากให้เขาเปลี่ยนแปลงตัวเองไปในทิศทางที่มันดีขึ้นน่ะ ถ้าเขาสามารถเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ตามเงื่อนไขตาม ปัญหาที่มันเกิดขึ้นน่ะ เปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่มันดีขึ้น ตัวคุณพร้อมที่จะให้โอกาสนะคะ ตัวคุณพร้อมที่จะให้โอกาสเขา พร้อมที่จะเลือกเขา แต่อีกหนทางหนึ่งถ้าหากว่าเขาไม่เปลี่ยน คุณจะเปลี่ยนด้วยตัวเองหมายถึงเปลี่ยนให้ตัวเองออกมาจากความสัมพันธ์นี้นะคะ ที่มันพังทลายแตกสลายมาตั้งนานแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่าคนที่ชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎคิดถึงค่ะ คนคนนั้นคิดและรู้สึกอย่างไรกับชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎนะคะ ไพ่ใบแรกได้เป็นไพ่เด็กถือไม้เท้าค่ะ เด็กถือเหรียญค่ะ ไพ่หกขอโทษค่ะ ไพ่10ไม้เท้า และเป็นไพ่ฮาลาแฟน ชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎนะคะ คุณอาจจะคุยกับชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรนะคะธาตุไฟเมษสิงห์ธนูเนาะ อาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษานะคะ คุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่ ชาวกรกฎคะ ตัวเขายังอยากที่จะประคับประคองความสัมพันธ์นี้ไป เขายังไม่อยากจะปล่อยอะค่ะ ทั้งๆที่เขาก็รู้ว่ามันหนักแล้วก็มันเหนื่อย ปัญหาต่างๆที่เข้ามารุมล้อม เขาพยายามจะใช้สติอยู่เหมือนกันนะ เขายังไม่ได้อยากที่จะปล่อยคุณ ไม่เชื่อนะคะว่าพอไพ่เด็กถือไม้เท้าขึ้นมาค่ะ ในอนาคตที่เขาวาดไว้อะมีคุณอยู่ตรงนั้นด้วย นะ ประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็คือความคิดและความรู้สึกของคุณและเขาที่มีต่อกันนะคะ ซึ่งสามารถสลับกันได้ค่ะ เป็น vice versa ได้เช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่า เอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎกับคนคนนั้นเป็นอย่างไรคนที่คุณคิดถึงนะคะ ไม่ขออนุญาตบอกก่อนนะว่าเอาคำมันคืออนาคต อนาคตอาจจะเกิดขึ้นหรืออาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้ค่ะ ดังนั้นต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังและรับชมนะคะ เอาคำใบแรกค่ะได้เป็นไพ่คิงถือถ้วยเอาขอโทษค่ะเป็นไพ่คิงถือเหรียญนะคะ ไพ่6เหรียญค่ะ เด็ก ไม่ใช่เด็กสี The Fool นะคะ และเป็นไพ่ Strength ค่ะ ชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎนะคะ คุณอาจจะคุยกับชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรเนาะ มีชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ด้วยนะคะ ในส่วนของเอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์ ในความสัมพันธ์นี้มันยังต้อง มีการช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกันอยู่นะคะ ดังนั้นความสัมพันธ์นี้ถึงแม้ว่า จะพยายามตัดขาดขนาดไหนมันก็ยังไม่ขาด มันก็ยังตัดกันไม่ได้เนาะ เพราะว่ามันยังมีอะไรบางอย่างที่ยังผูกมัดผูกติดกันอยู่นะคะ ที่ต้องยังเกื้อกูลหรือว่าประคับประคองร่วมกัน เนาะประมาณนี้นะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าไพ่ทาโร่จะแนะนำอะไรในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎนะคะ ขอคำแนะนำค่ะ ไพ่ใบแรกนะคะได้เป็นไพ่8ถ้วยค่ะ Empress Emperor ค่ะ และเป็นไพ่หนึ่งถ้วย ชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎนะคะ ในส่วนของไพ่ทาโร่ที่ให้คำแนะนำเนาะไพ่บอกว่า ถ้าหากว่าในความสัมพันธ์นี้มันไม่ได้เติมเต็มความสุข ความสดใส รอยยิ้มในชีวิตคุณ ไม่ได้เติมเต็มในสิ่งที่คุณต้องการในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ ไพ่ขอให้คุณออกมาให้โอกาสตัวเอง ได้เดินหน้าต่อ ได้เดินหน้าสู่ โลกใหม่สถานที่ใหม่โอกาสใหม่ ๆ ที่มันอาจจะดีกว่านี้ นะคะ จงรักตัวเองนะ ชาวกรกฎเนาะเป็นกำลังใจให้นะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กด Subscribe คอมเมนต์ดีๆเป็นกำลังใจให้กันมาตลอดนะคะสำหรับการดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ID เข้ามาสอบถามรายละเอียดค่ะ หรือสามารถที่จะดูรายละเอียดต่างๆใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะไมพิมพ์ไว้ให้หมดแล้ว อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ไมอัปเดตขึ้นมาสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันในคลิปถัดไป ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ